ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับการรีวิว Evo Aquabel นะครับผมก็เป็นตัวย้อมสีแต่ว่าถามว่าเป็นตัวที่โหดไหมผมว่าเฉยๆนะครับมา เราไปดูของ skill ของตัว Evo Aquabel กันก่อนนะครับ skill นะครับเมื่อเริ่มต้น turn มีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าก็คือเลือกข้างหน้านะครับ เลือกแปดช่องภายในแถวนะครับผมภายในแถวเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ภายในแถวอ่าข้างหน้าเลยนะครับก็คือเลือกแปดช่องข้างหน้านะครับเพื่อที่จะไปสร้างแลนด์มาร์กนะครับผม แล้วก็เมื่อก่อสร้างนะครับมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดเป็นแลนด์มาร์กระยะไปยังพื้นที่หัวมุมนะครับเมื่อไม่แสดงผลเติบโตบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อตกไปยังพื้นที่หัวมุมนะครับผมยิงปืนฉีดน้ำนะครับไปยังพื้นที่ที่เลือกภายในแถวนะครับแล้วก็ เมื่อฝ่ายตรงข้ามติดตั้งหลุมดำนะครับมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สลับหลุมดำกับหลุมขาวก็คือเป็นสลับหลุมนั่นเองนะครับผมอ่า ส่วน buff นะครับผม buff ก็จะเป็นอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจ่ายค่าผ่านทางแล้วก็ทาสีแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามนะครับผม อีกอันนึงก็คือจะเป็นสร้างโล่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่า คือตัวนี้เนี่ยเราสามารถเอาไว้เล่นเก็บแจได้นะครับแต่ตอนเนี้ยก่อนที่จะรีวิวเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย ไม่เอามาเป็นตัวหลักแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ย เอาตรงๆนะก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเอามาไว้แบบว่าเก็บแจปั๊มแจเล่นกับตัวเองอย่างเงี้ยมันเอามาเล่นได้นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปลอง test กันได้เลยครับผม โอเค อันนี้ผมก็เอามา test เก็บกุญแจนะครับเอามา test เก็บแจเลยนะครับว่าปกติเนี่ยผมก็จะเอาไว้แบบว่ากุญแจ ผมจะเล่นกับตัวไก่ตัวเองนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีเวลานะเออถ้าถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาเล่นผมก็จะเอาเนี่ยเอามาไว้เก็บแจกับตัวไก่ตัวเองนะครับเล่นขำๆไปนะฮะอ่ะ เห็นไหมครับเมื่อเริ่มต้น turn นะครับจะเป็นการเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่นะฮะอ่ะ ฮึบ อือหือโอเคดูด้วยนะครับ ฮึบ อืม ฮัลโหล โอ้โหเดี๋ยวนะ เฮ้ย เลดมอนไม่ติดเหรอ มอนเตอร์ไม่ติดครับผมอ่ะผมตัวเอาเอาตัวไก่ผมไปติดเกาะเหมือนเดิมนะครับผมมา ฮึบ โอเค โอเคครับผมค่าผ่านทางคูณนะฮะ ฮึบ เฮ้ย monster ไม่ติดว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันจะทับกันเหรอมันไม่ทับกันดิ โอเค เออ ปกติมันไม่นานขนาดนี้นะ คือข้อเสียของตัวนี้คือเปอร์เซ็นต์สร้างแลนด์มาร์กเนี่ยมันสูงไปเห็นไหม เวลาสร้างปั๊บมันติดเลยนะครับ เท่ากับเวลาถ้าถ้าเกิดว่าเราจะพึ่งพวกตระกูล monster เนี่ย ผมว่าตัวนี้เนี่ยเล่นยากนะครับ เพราะว่า ไอ้ตระกูลสร้างแลนด์มาร์กอ่ะ อย่างที่บอกครับมันสร้างถี่ไปจริงๆนะ ฮึบ โอเค เนี่ยครับก็คือเก็บแจมผมผมก็จะเล่นคูณสามไปทุกวันนะครับ เล่นอย่างเงี้ยฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นใช้งานจริงๆนะครับ เอาจริงๆตัวนี้เนี่ยผมว่ามันสร้างแลนด์มาร์กบ่อยไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมจะลองไปเก็บแจกับที่ไม่ใช่ตัวไก่ผมละกันนะครับ ว่า อ่ามันจะไปรอดไหม นะฮะ มา ก็เดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับผม โอเค เจอกับลูลูเบลนะครับ อันนี้คือห้อง สิบ เอ็ม นะ อืม ถ้าน้องเปิดก่อนก็แค่ฆ่าน้องครับผมง่ายๆนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามไม่มีป้องกันการบังคับย้ายอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็น่าจะฆ่าง่ายอยู่ ฮึบ skill ย้ายไฟฟ้าไม่ออกนะ skill ย้ายไฟฟ้าไม่ออกนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้จริงปะเนี่ย เออ อะไรวะ ผมงงว่ะเฮ้ย คือยังไง อ่า ทาสีออกนะครับ เฮ้ย ไอ ไอตัว monster มึงไม่ออกมาสองสามสองสองตาติดเลยเหรอ โอเค เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าออกนะฮะ คือจะเราจะล้มหรือว่า weak ก็ได้นะครับ โอเค ยังติดเบิ้ลอยู่อีกเหรอ ฮึบ สวย สวยงามจริงๆเลยนะจ๊ะ ฮึบ อือหือ เนี่ย skill มันออกบ่อยไปว่ะผมว่า ออกบ่อยไปบางทีมันก็ไม่ดีนะฮะ ฮึบ เอาล้มครับ แค่นี้เลย แค่นี้เลยจริงๆนะครับ คือถ้าเกิดว่าตัวที่ตัวละครที่ไม่มีพวก skill ป้องกันเนี่ย เวลาเราเปิดน้ำแล้วไปเหยียบเมืองตัวเองเนี่ยมันก็ได้อยู่นะครับ ค่าผ่านทางมันก็แพงอยู่นะ เพราะว่า ผมเอาตัวนี้มาด้วยนะครับ ผมเอาตัว เรืออวกาศโล่นะครับ แต่จริงๆเนี่ยเราจะใส่เป็น เรืออวกาศ drop ก็ได้นะ ไม่ต้องใส่เรืออวกาศโล่นะครับ ใส่เป็นเรืออวกาศ drop ก็ได้เหมือนกันนะครับ มาอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ คือจะลองเอาไปเก็บแจดูนะฮะ โอเคครับผมเจอกับบราวน์อันดูบลิชนะฮะอันดูบลิช มา น้องได้เปิดก่อนนะครับผม โอ้โหแต่ว่า อยากรีวิวน้องบราวน์เหมือนกันนะแต่ว่า เออ เอาจริงๆเวลาแทบยังไม่ค่อยมี ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้เอามีโอกาสแล้วกันนะครับเล่นน้องบราวน์นะฮะ คือน้องน่ารักนะผมว่าดีไซน์น้องน่ารักเลยแหละเป็นตัว limited แน่นอนนะตัวเนี้ย แม่ สร้างแลนด์มาร์กเลย น้องมีสร้างโล่ด้วยนะ เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าครับผม ตัวเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าออกดีนะผมว่า เนี่ย เอ่อตัว skill นะครับสร้าง landmark ไปยังพื้นที่หัวมุมอ่ะผมว่ามัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วทำไม skill ตัว monster มันไม่ค่อยออกวะหรือว่ามันเป็นเป็น bug วะ เฮ้ยเนี่ย จริงๆมันไม่ออกเลยนะ อืมอ่ะผมลองดู ฮึบ โอเค ออกให้มันชื่นใจหน่อยแหม มันก็สามารถจบได้ใน turn เดียวอะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเป็นสายเก็บแจเนี่ยมันก็เอามาเล่นได้นะอืมถ้าเกิดว่าเจอตัวละครที่ไม่โหดมากนะครับผมแต่บอกตรงๆอ่ะ ตัวเนี้ย เล่นเดี่ยวสีไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างเปราะนะครับผมถามว่าดีไหมมันก็มันก็ดีแหละแต่ว่าถ้าเอาไปเล่นเดี่ยวสี่ผมว่าไม่ค่อยโอเคนะครับน้องออกจะเป็นสายวิกซะมากกว่านะครับอีกสักตาหนึ่งนะครับเก็บแจอีกสักตาหนึ่งนะฮะ เจอน้องคนเดิมนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับ คือ อย่างที่บอกครับไอตัวเนี้ยผมไม่เอาเป็นตัวหลักแน่นอนนะครับเพราะว่า อืมปกติเนี่ยผมจะชอบเล่นสายล้มซะมากกว่านะครับตัวนี้สายล้มมันก็ล้มได้นะครับแต่ว่า มันมันไม่โดนอ่ะอืมเอาเอาตรงๆนะครับมันมันไม่ค่อยโดนใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคือมันก็พอเล่นได้แหละ เดี๋ยวผมจะลองมา test ดูว่า ถ้าใส่กับตระกูล monster มันไม่ออกจริงหรือเปล่าแต่จริงๆอ่ะมันออกนะแต่ผมอาจจะดวงซวยเองอ่ะ โอเค ฮึบ เนี่ย คือเอาตรงๆถ้าเกิดว่าเราจะพึ่ง skill พวกตระกูล monster อ่ะไอ้ skill ไปยังหัวมุมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันออก มันออกถี่ไปจริงๆนะมันออกบ่อยไปมันก็ไม่ดีนะ เนี่ย มันออกบ่อยเกิน เนี่ยแล้ว แล้ว monster ก็ไม่ออกนะ เออ monster ก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับผม ฮึบ เนี่ย ไอตัวนี้มันออกถี่ไปอะครับ เนี่ยมึงออกถี่เกิน จริงๆ ออกถี่ไปไม่ได้ว่าจะดีนะ คือเราพึ่งตระกูล monster ไม่ได้เลยนะ โอเค อ่ะเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้าออกนะครับ อ่ะผมเลือกตรงนี้ คือเราสามารถเอาล้มได้นะ เราจะจบล้มหรือจบวิกก็ได้นะครับ นี่ skill มันออกถี่ไป โอเค อ่ะแต่เมื่อกี้นะครับผมตัว monster ออกนะครับ คือมันไม่ได้ทับกันหรอก แต่กูอาจจะซวยเองอ่ะ อืม มันออก มันไม่ออกติดกันหลายๆตานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ถามว่าดีไหมเหรอ เอาตรงๆนะ ไอ้ skill สร้างไปหัวมุมอ่ะ มันเปอร์เซ็นต์มันเยอะไป เปอร์เซ็นต์เยอะไปก็ไม่ดีนะครับ ถามว่าโอเคไหมมันก็เป็นตัวที่พอเล่นได้ แต่ไม่ได้โหดมากนะครับผม ไม่เอามาเป็นตัวหลักแน่นอน แต่ก็ยังพอเล่นได้นะ ใครที่ทำมาแล้วก็อย่าเพิ่งเสียใจ ตัวนี้เนี่ยจริงๆอ่ะ ถ้าไปเจอตัวละครที่ skill ป้องกันวิกไม่ไม่เยอะอะครับผม ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างโหดนะครับ แต่หลังๆมา skill ป้องกันวิกมันเยอะนะครับผมยิ่งพวกตระกูลโดรนนะครับผมที่สร้าง landmark ตามเนี่ย ตอนนี้เนี่ยปล่อยกันกระจุยกระจายนะครับผม ทำให้ข้อเสียของมันคือมันสร้าง landmark บ่อยไปนะครับ โอเค ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับผมไม่มีอะไรมากสำหรับตัวละครนี้นะครับ ก็เป็น skill ที่เขาเอาจับมายำนะครับ ตัวละครก็เป็นย้อมสีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะฮะโอเคครับ ก็ยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะครับ บ๊ายบายจ้าไหนเงี้ยวหน่อยเงี้ยว